บอกของเขานะพร้อมแล้ว
กี่วันนะ
ฮะ
ชนกี่วันแล้ว
หลายวันแล้ว
ถึงอาทิตย์ไหม2 สัปดาห์ใช่ยัง
อืมใกล้เคียง
อืมยังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการเลยใช่ไหม เปิดยัง
ผู้ว่ายังไม่เซ็น
แต่เปิดยัง
ก็เขาก็ใช้อยู่นะแต่ผู้ว่าเขายังไม่เซ็น
อ๋อ
เพราะว่า ไฟดวงเนี่ยเดินไปได้จะเห็นไฟตรงเนี้ยที่มีสามดวงใหญ่ใช่ไหมเดินไปก็จะดูถ้าผู้ว่าเซ็นเสร็จแล้ว ไฟทุกดวงสามดวงอ่ะจะหันมาทางนี้ทั้งหมดแต่เนี่ยยังหันเข้าบ้านฉันอยู่เลยหันเข้าบ้านลูกสองดวงหันไปทางนู้นดวงหนึ่ง เมื่อเช้าฉันก็บอกผู้ใหญ่เชนให้คอยดูเอาถ้าผู้ว่าเซ็นนะดูไม่ยากหรอกดูเสาไอ้ไฟสามเสาอ่ะมันจะหันมาทางนี้ทั้งหมดหรือมาหันไปทางนู้นอ่ะคือจะไปตามถนนไงนี่เขาหันออกไว้เพราะว่าเขายังไม่เปิด
รถที่ชนเป็นเด็กแถวนี้ไหมหรือคนที่อื่นเขาเนี่ย
เด็กลงหมู
ไกลไหม
มันก็ไกลเหมือนกัน เออไกลจากที่นี่เหมือนกันลงหมูแต่คือเขาแบบไงอ่ะ เขามีประกันก็มันก็ไม่ยุ่งกับมันเนี่ย
เอาชนสองฝั่งเลยเหรอ
ฝั่งเดียว
แล้วฝั่งนู้นที่ว่า
ฝั่งหนูไม่รู้ใครชนงอไม่รู้
เนี่ยงอแล้วใช่ไหม
งอแล้วเปลี่ยนแล้ว
งอแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วอะไรแล้วคือทำเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะตอนนี้ก็เหลือแต่ไฟอ่ะ
<laughs> อ๋อนี่ตั้งแต่สร้างเสร็จมานี่พังสองครั้งแล้ว
อืม เพราะว่า ตอนเนี้ยไฟเนี่ยนะมืดตื้อๆเลยเนี่ยยังไม่ยอมทำให้เลยฉันคุยกันทุกคนเลยนะไฟเนี่ยตอนหัวค่ำอ่ะ ตอนที่ช่วงหัวค่ำจะสว่างไสว พอ เที่ยงคืนไปแล้วอ่ะ มีแต่ดวงไฟแดงๆเฉยๆมืดตื้อๆเลย เขาบอกมันดึงไอเนี่ยไฟดวงเนี่ยมันดึงแบบรถไฟอะดึงออกไปเยอะ
อืม นี่แต่เขาเปิดใช้แล้วใช่ไหมหลังจากวันนั้นที่เขามีคนมาดูเยอะเขาเปิดใช้แล้วใช่ไหม
ก็ใช้อยู่แต่ยังไม่เปิดเป็นทางการไงเพราะผู้ว่ายังไม่เซ็น
อ๋อ
ผู้ว่ายังไม่เซ็นผ่านไง
อืมแต่เขาพังสองรอบแล้ว
เออ บริษัทก็คอยซ่อมคอยอะไรไปดิอันนี้เขาก็เตรียมไว้บริษัทน่ะ
เออ อืม
เขาบอกว่าถ้าผู้ว่ามาเซ็นเขาก็พร้อมที่จะมาเลยทันที
อืม เป็นรถอะไรที่ชนกระบะแล้วเก๋ง
รถกระบะ
เล่นโทรศัพท์อยู่แล้วขับออกตัวเลยเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ อันนี้เรา พูดเอง
เป็นวัยรุ่นใช่ไหม
วัยรุ่น เพราะว่าสมัยเนี่ยคือคนนะจอดนานคอยรถนานน่ะมันต้องหยิบโทรศัพท์ทุกคนนั่นแหละ
อืม
เออฉันพูดเองว่า น่าจะดูโทรศัพท์แล้วพอรถเลยไปแล้วก็ คว้าโทรศัพท์มาดูต่อเปล่า
อืม
ฉันพูดเอง
เลยหักเลย
อืม
ผ่านไปผ่านมางงไม่มีเป็นด้วนอันนึงเงี้ยไม้ด้วนไปแล้วเนี่ย
บางคนเขาก็รู้นะ
แต่คนต่างถิ่นมา
ไม่รู้ เมื่อเช้าผู้ใหญ่ยังพูดอยู่เลย แล้วเนี่ยสงกรานต์น่ะ คนเยอะ สงกรานต์คนเยอะแล้วต้องทำไงไม่ต้องมาดักรถอีกเลยเนี่ย มันก็บ่นๆอยู่
ตอนที่ชนฝั่งนู้นงอนี่งอมากไหม
งอคนโคน
งอถึงโคนอ่ะนะ
งอแค่คนโคนนี้
อ๋อแค่โคนมัน
อืม
แต่เขาเปลี่ยนใหม่เลยเหรอ
เปลี่ยนใหม่
อืม แต่นี่ยังไม่ซ่อม
อันนี้เขาคอยผู้ว่าคอยผู้ว่าทีเดียวเลย
อ๋อถ้าผมว่าจะมาเซ็นแล้วก็มาใส่ใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
พอผู้ว่าเซ็นเขาก็ทำให้เสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
อันนี้เขาบอกบริษัทรับเหมา บริษัทรับไม่ไหว
อ๋อมันเป็นบ่อยอ่ะ
อ่า
<laughs> ละอาหรือไม่บริษัทรับเหมาเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน ไอ้ที่ไม้มันกระดกกับไฟมันไม่พอ เขาก็ทำดีทุกอย่างแหละเขาก็ทำดีไว้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ไฟอ่ะมันไม่พอ
นะ
ไฟฟ้ามันไปดึงสายไฟ มันไปดึงสายไฟเนี่ยไฟทางอ่ะ <coughs> เลยไม่สว่างเลยพอดึกๆเลยมืดตื้อๆเลยถนนเนี่ย แล้วฉันก็ โพสต์โพสต์แล้วก็ด่าไปว่า เนี่ยถ้ามีกล้องวงจรน่ะถ้าเกิดชนเนี่ยนะ ไม่ต้องไปไล่บอกว่าขอกล้องมืดตื้อๆขนาดนั้นจะไปเห็นอะไรได้
อืม
มีแต่หัวไฟเนี่ยสว่างมีแต่หัวไฟแต่ไม่มีแสงเลยอ่ะไฟไม่พอใช้